มีคนมาหาเราแตะที่ไหล่เราแล้วพูดว่าเออเธอทำไมเธอดูเครียดจังเลยตอนเข้ามาในเนี้ยเธอดูแบบมีปัญหาเราก็แบบฮะ <laughs> มีปัญหาอะไรเหรอคะหรอหนูดูเครียดเหรอเขาบอกอืมใช่หนูดูเครียดแบบเออหนูไม่รู้เลยหนูอาจจะแบบไม่ได้ยิ้มมั้งคะถ้ายิ้มหนูจะดูไม่เครียดแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นช่วงหนูก็คิดในใจเลยจะเป็นช่วงที่หนูกำลังคิดว่าหนูควรจะกินอะไรดีวันนี้อะไรเงี้ย <laughs> แต่แต่มันกลายเป็นเขาคิดว่าเราแบบเครียดเรื่องชีวิตเครียดเรื่องมรสุมซึ่งมันไม่ใช่พี่โจคือสิ่งที่มันที่ที่มินคิดได้ก็คือว่าคนจะเห็นในสิ่งที่เขาอยากเห็นแล้วสิ่งที่มันเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้ เราเคยถูกแบนเราจากมีเพื่อน สี่สิบ คนเหลือเรามีเพื่อนหนึ่งคนนะพี่โจพอโตมันไม่ใช่แค่มอต้นนะมันกลายเป็น habit ที่แบบตอนมหาลัยก็เคยเกิดขึ้นคือพอเรา outstanding หรือโดดเด่นมากๆอ่ะโอ้โหโคตรถูกหมั่นไส้แบบหนักมากพี่โจหมั่นไส้แบบตอนนั้นจำได้ว่าเป็นประธานค่ายหนึ่งแล้วแบบทำขึ้นมาแล้วมันดีแล้วทุกคนก็ question เจตนารมณ์เราว่าทำไมถึงทำแล้วเราก็บอกเอาก็เราทำเพื่ออยากให้คนอื่นได้เห็นในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนได้รู้ในสิ่งที่เขาไม่รู้แล้วมันก็เป็นประโยชน์กับมหาลัยประโยชน์กับคณะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่มันก็มีกลุ่มเพื่อนที่ไม่พอใจแล้วก็หมั่นไส้ว่าคุณทำทำไมเราจำได้เลยว่าพอเราเกือบจะถูกแบนแล้วแต่รอบนี้เราเปลี่ยนเราต่างตอนที่ทุกคนนั่งแบบนั่งจะจัดเราอยู่เป็นกองอะเราเดินเข้าไปกลางวงแล้วให้เขาว่าเราแล้วเราก็ตอบดีเบตตรงนั้นเลยว่าเอ้ยเข้าใจผิดนะมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะมันไม่ใช่แบบนั้นนะเอ้ยเรามาทำร่วมกันเถอะเออขอโทษนะถ้าทำให้เธอเข้าใจอะไรผิดไปอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ ผมโจปวอินนะครับ และในวันนี้นะครับก็จะมาชวนกันพูดคุยในเรื่องของการโดนเข้าใจผิด ซึ่งเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนทั้งทุกๆคนที่ดูอยู่รวมถึงผม เราก็ต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว และในวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญของเราครับ เป็น single mom คุณแม่ลูกสามเป็นเจ้าของกิจการ แล้วก็เคยเป็นมืออาชีพที่โลดแล่นอยู่ในวงการธุรกิจ และปัจจุบันเธอก็ยังดำรงตำแหน่งนายกสมาคม e-Commerce ของประเทศไทยด้วย ในชีวิตของเธอเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มามากน้อยแค่ไหน และเธอมีวิธีการเรื่องราวจัดการกับมันยังไง และวิธีการของเธอจะทำให้เราสามารถมาประยุกต์ใช้ได้ยังไงบ้าง วันนี้เราจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ แล้วก็เชื่อว่าตอนนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมหลายๆคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันเลยครับ
วูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์
มิ้นเติบโตมาในแบบที่คุณแม่จะต้องบอกตลอดว่าเราต้องเรียบร้อยนะเราต้องเอ่อเรียนเก่งนะต้องทำอะไรที่มันอยู่ในอยู่ในสิ่งที่ค่านิยมของสังคมบอกว่าดีงามมากๆเราต้องอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เราเป็นทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องของความคิดอะไรเราต้องคิดก่อนว่าทุกอย่างมันถูกศีลธรรมนะทุกอย่างมันมันเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่จะทำอะไรเงี้ย คือสมัยก่อน สิบ กว่าปีที่แล้วพี่โจ e-Commerce คือคนยังกลัวว่าหินจะส่งถึงที่บ้านนะคือมินต้อง convince ผู้คนให้ซื้อ e-Commerce for the first time แบบซื้อ e-Commerce ครั้งแรกให้ได้อะไรเงี้ยมันมันไม่ง่ายเลยจริงๆ มินต้อง convince คือแบบไปทำยังไงที่เจรจาให้แบบคนที่เอาสินค้าที่เขาขายดีอยู่แล้วหน้าค้าปลีกค้าส่งแบบมาขายกับ Lazada หรือมาขายกับ top brand e-commerce อะไรเงี้ยคือมันไม่ง่ายแล้วทำไงให้การตลาดคนแบบกดซื้อทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเราเสนอสิ่งที่ดีที่สุดกับเขาอะไรเงี้ยต้องต้องเรียนรู้เยอะ เพราะว่าเราทำจากสิ่งที่ต้องบอกว่า background เราแบบไม่ได้มีเยอะเข้าใจเรื่องนี้เยอะเราเลยต้องทำเยอะ training ตัวเองเยอะเรียนรู้เยอะแล้วก็นอนดึกอะไรเงี้ยดึกจนขนาดที่แบบมินต้องใช้คำว่าเพิ่งรู้ว่าตัวเองแบบทำงานหนักเกินไป เพราะว่าเข้าโรงพยาบาลแบบหนักเลยพี่โจแบบถึงขั้นในนี้จะเป็นหนึ่งจุด peak เหมือนกัน หมอบอกว่าถ้าคุณมาช้ากว่านี้คุณอาจจะตายได้นะ
อืม
เราจำได้ว่าออกจากโรงพยาบาลมั่นหน้าตัวเองอีกมั่นใจว่าฉันกลับไปที่ที่ทำงานแล้วทุกคนจะ appreciate ฉันเพราะจริงๆแล้วมิ้นควรจะกลับไปที่บ้านแต่มิ้นเลือกกลับไปที่ทำงานพี่โจตลกปะคนออกจากโรงพยาบาลอะเราก็แบบยังติดแบบสำลีน้ำเกลืออยู่เลยอะบอสก็ไม่ได้รู้สึกแบบซาบซึ้งกับการที่เราโผล่ไปทำงานแต่ก็อย่างน้อยคือบอสก็พูดประมาณว่าเออถ้าอยู่ไม่ไหวก็กลับไปพักนะอะไรเงี้ยแต่ดูท่าทางคุณอยากจะให้เราไหวแหละ <laughs> เพราะว่ายังมีงานที่เรายังทำจำได้ว่าเรายังทำต่อเรื่อยๆจนดึกแล้วถึงกลับเป็นคนที่ชอบปิดไฟเกือบคนสุดท้ายในออฟฟิศคือออฟฟิศตอนนั้นประมาณ สองถึงสามร้อย คนมั้งน่าจะเป็นเกือบคนสุดท้ายบ่อย
อะไรที่เป็นแรงขับทำให้มิ้นรู้สึกว่ามิ้นจะต้องทำงานกลับบ้านเป็นคนสุดท้ายอะไรที่เป็นแรงผลักดันทำให้มิ้นต้องมุ่งมั่นขนาดนั้น
อืม เราแค่มองว่าเรายังเก่งไม่พอดีไม่พอทำได้ได้เยอะมากกว่ามินว่ามันน่าจะ relate ตั้งแต่เด็กแล้วล่ะเพราะเรารู้สึกว่า <laughs> เรายังทำได้ไม่เก่งพอใช่ไหมเรารู้สึกแบบเอออยาก demonstrate อะอยากจะโชว์ว่าเฮ้ยเราเนี่ยมีความสามารถนะเราทำได้นะแต่มันไม่ถึงมันไม่รู้ว่าจุดไหนมันคือจุดที่เราดีที่สุดอะพี่โจเพราะเราทำโดยแบบต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยจนมาวันหนึ่งทำบริษัทเนี้ยในจุดที่เขาก็ offer ให้เราในตำแหน่งที่สูงขึ้นไปดู regional ทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้นเราเรากล้าที่จะปฏิเสธละเราบอกว่าเอ้ยขอบคุณแต่มันแบบเดี๋ยวเราขอแบบ take a break ตัวเองไปดู new opportunity ที่เข้ามาอะไรเงี้ยพอดีอะไรเงี้ยเราก็ขอบคุณตัวเองที่เราแบบเหมือนเหมือนอยู่ในจุดที่แบบอ๋อฉันไม่ต้อง prove ให้ใครแล้ว <laughs> ฉันฉัน prove ให้ให้ไม่พูดพอแล้วอย่างน้อยคือบริษัท appreciate ฉันขนาดที่แบบผู้บริหาร level C level สามคนแบบขอไม่ให้เราออกอะไรเงี้ยมันอิ่มตัวละ <laughs> มันถึงจุดที่ว่าโอเค happy ละแต่การมานั่งคิดย้อนหลังว่าเออมันใช่เหรอวะ <laughs> ที่เรา work แทบตายเพื่อให้ได้ appreciation ตรงนั้นอะไรเงี้ยต้องบอกว่า habit ตรงนั้นมันก็ทำให้มิ้นเติบโตมามาเป็นผู้บริหารที่บริษัทตัวเองที่ไม่เคยบอกลูกน้องว่าต้องอยู่ออฟฟิศคนสุดท้ายแล้วคุณจะดีที่สุดคือจะต้องบอกตลอดว่าเฮ้ยเดี๋ยวรถติดนะกลับบ้านไปที่บ้านก่อนเปล่าอยากไปทำงานที่บ้านก็ตามสบายหรือไม่ต้องทำแล้วแล้วทำวันไหนก็ได้ที่ให้งานมันให้มันเสร็จแต่ถ้าแบบอะไรที่มันซีเรียสจริงๆอันนี้พี่ขอนะแต่ถ้าไหนไม่ได้ไม่เป็นไรเอาเลยวางแผนตัวเอง
และอะไรที่ shape ให้มิ้นก้าวเข้าสู่ก็มาเป็น เจ้าของกิจการ
น่าจะเป็นจุดที่มิ้นมองว่า เอ้ย เรา เราเริ่มมีแบบเหมือนลูกค้า client อะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบเขาเขาติดต่อมาหาเรา แล้วบอกว่าเขาเห็นฝีมือว่าเฮ้ยเราทำที่ไหนแล้วมันยอดขายขึ้น มันดีขึ้น เขาเลยอยากให้เราดูแลเขาบ้างอะไรเงี้ยค่ะพี่โจ มิ้นก็เลยโอเค งั้นเราลองเปิดบริษัทเราดู ต้องบอกว่าเปิดบริษัทแบบที่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มอะไรด้วยนะ คือเรานึกว่ามันง่ายกว่า เพราะเราสามารถแบบมี control มีตัดสินใจตัวเองได้ แต่กลายเป็นว่าพอคุณทำอ่ะ มันคือคุณคือคนสุดท้ายในการเป็น decision maker ของทุกอย่าง แล้วคุณต้องรับผลลัพธ์ของมันทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง ซึ่งอันเนี้ยไม่เคยรู้ <laughs> เพราะตอนเป็นผู้บริหารคือคุณรับผิดชอบแผนก มันมันพังมันมีปัญหาอะคุณรับผิดชอบแผนกแต่มันก็ยังมี backup อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณไม่ต้องกังวลว่าเงินเดือนเงินเดือนทีมงานจะต้องจ่ายทุกสิ้นเดือน คุณไม่ต้องกังวลว่าแบบมันจะมีโควิดเข้ามาอะไรเงี้ย คือมันไม่ต้องกังวลอะไรเลย เราเพิ่งรู้ว่าอ๋อ ตอนที่เราเป็นผู้บริหารเรากังวลอย่างเดียวเลย ทำยังไงให้บริษัทรวย ทำยังไงให้ลูกค้ามากขึ้น ทำยังไงให้แบบยอดขายโต แต่ตอนนี้พอเราเป็นผู้ประกอบการ โอ้ มันมี checklist ประมาณร้อย list การเป็นผู้บริหารคืออะไรที่มัน bleeding อะไรที่มันแบบเลือดไหล อะไรที่มันแบบไม่ work คุณต้องกล้าแบบ cut call cut loss อะไรต้องไปต่อ อันไหนที่มัน growth มากๆ ต้องโฟกัสตรงนั้น อะไรต้องเอา resource มา pool ตรงนั้น คือการเป็นผู้บริหารคือรู้เลยว่าแบบคุณต้อง decision faster every day แล้วก็ต้องพยายามแบบ make sure ว่า your decision will not will regret อะค่ะ คือแบบมันจะไปเสียใจทีหลังไม่ได้ มันไม่เหมือนกับแบบบางอย่างที่อย่างเช่นสั่งอาหารมาผิดคุณสั่งอาหารใหม่ได้ แต่พอเป็นธุรกิจถ้าคุณตัดสินใจผิดมันกระทบชีวิตของพนักงาน มันกระทบทุกอย่างที่ที่ที่มันสำคัญกับชีวิตคน ดังนั้นมินจะต้อง make sure เลยว่าก่อนตัดสินใจอะไรคือ impact น้อยที่สุดค่ะ
เมื่อมันไม่สำเร็จมันเฟลรู้สึกยังไงบ้างในตอน
คือตอน fail อะไรที่เป็นโปรเจกต์ที่มันหลักล้านอะเราจะรู้สึกแบบว่าเออช็อก <laughs> แต่พอมัน fail เยอะๆอะพี่โจ มันก็จะรู้สึกแบบว่าเออเป็น learning curve แล้วกัน มันก็ต้องไปต่ออะไรเงี้ย แต่ทุกครั้งเราก็ต้องรู้ว่าอะไรคือจุดที่มัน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 ได้ อะไรคือจุดที่แบบไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ คือก็จะมีพยายามแบบ set mindset กับตัวเองว่าอะไรที่มันมี curve ของธุรกิจว่าเราล้มได้แค่ไหน คือในใจคือพอรู้แล้วเฮ้ยมันธุรกิจเนี้ยมันไม่ควร fail นะ แต่พอ fail เราต้องกลับมาไงว่าเรา fail เพราะอะไร เราต้องยอมรับตัวเองเพื่อปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เราต้องส่องกระจกดูตัวเองว่าอ๋ออันเนี้ยมันความผิดก็คือนอกจาก คนนู้นคนนี้ แต่จริงๆแล้วมันก็คือ inside out มันคือตัวเราด้วยเหมือนกัน อันนี้ต้องบอกเลยว่าแบบก็เป็นความ fail ของตัวเองมาก่อนนะ ที่แบบเอ้ยจริงๆ คุณต้อง logical นะ อย่า emotional คือพอ emotional เราจะรู้สึกแบบว่าเออมันมันผิดเพราะเราผิดเพราะอะไรหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วถ้าเรามา make a checklist อะค่ะเราจะรู้เลยว่า pros and cons หรือว่าการผิดมันมีความมันมีอะไรมันมี factors อะไรบ้าง แล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมานั่งแบบ blame หรือว่ามานั่งแบบทุกข์ใจกับมัน มันคือมีแต่ move on แล้วเดินต่อ พอเถอะปล่อยเถอะปล่อยวาง อะไรที่มันไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ เพื่อนก็เหมือนกัน ธุรกิจก็เหมือนกัน มันมีคำพูดที่บางคนเอ่อมามาพูดกันนะคะว่าแบบถ้าคนที่ใช่มันจะไม่ยาก ซึ่งมันจริง เราไม่จำเป็นต้องไปอธิบายอะไรยืดเยอะเขาแค่มองตาเราเขารู้เลยว่าคุณพูดความจริง เขารู้เลยว่าคุณเจ็บปวด เขารู้เลยว่าคุณกำลังต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย คือการได้มีโอกาสไปแบบเอ่อเข้าเขาเรียกอะไรเข้าปฏิบัติธรรมอ่ะก็คือวิปัสสนาประมาณ สิบสอง วัน สิบ คืน
สิบสองวัน
ใช่ สิบ คืนพี่โจที่มินไม่ต้องแตะมือถือเลย ก็คือเขาจะ
ปิดวาจา
ปิดวาจาเขาเอามือถือไปไว้ในล็อกเกอร์ แล้วอันนี้เป็นทางแบบวิถีพุทธของทางพม่าแล้วก็ทางอินเดียนะคะ เป็นศาสตร์ตรงนั้นโดยที่แบบเขาไม่ได้ให้เราสวดมนต์หรือให้ทำอะไรแบบที่มันนอกเหนือจากสมาธิเลยค่ะ นั่งสมาธิอย่างเดียว คือการเอ่อเอาเอาจิตใจเราทำให้มันบริสุทธิ์มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ อยู่กับตัวเอง ในช่วง สิบ วันนั้นเขาไม่คุยแต่วันสุดท้ายที่จะออกเหมือนกับเขาเตรียมตัวให้เราออกจากเอ่อเขาเรียกอะไรคะสู่โลกภายนอกเขาก็จะให้คุยกันได้ละวันสุดท้าย ซึ่งมินรู้สึกแบบว่าทำไมต้องคุยอะยังไม่อยากคุยเลย <laughs> ยังแบบว่ายังยังรู้สึก enjoy กันอยู่กับตัวเอง แต่พอวันสุดท้ายได้คุยอะเราก็ได้รู้สึกแบบเอ้ยคนอื่นเขาเป็นมีเรื่องราวยังไงอะไรเงี้ยแต่เราแบบเราเรารู้สึกว่าเราอยู่นิ่งๆแบบอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตอนที่อยู่ในค่ายเราไม่สังเกตใครเลยพี่โจนอกจากตัวเอง คือสังเกตต้นไม้สังเกตทิวทัศน์ดอกไม้สีอะไรอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่ามีคนมาหาเราแตะที่ไหล่เราแล้วพูดว่าเออเธอทำไมเธอดูเครียดจังเลยตอนเข้ามาในเนี้ยเธอดูแบบมีปัญหาเราก็แบบฮะ <laughs> มีปัญหาอะไรเหรอคะหรอหนูดูเครียดเหรอเขาบอกอืมใช่หนูดูเครียดแบบเออหนูไม่รู้เลยหนูอาจจะแบบไม่ได้ยิ้มมั้งคะถ้ายิ้มหนูจะดูไม่เครียดแต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นช่วงหนูก็คิดในใจเลยจะเป็นช่วงที่หนูกำลังคิดว่าหนูควรจะกินอะไรดีวันนี้อะไรเงี้ย <laughs> แต่แต่มันกลายเป็นว่าเขาคิดว่าเราแบบเครียดเรื่องชีวิตเครียดเรื่องมรสุมซึ่งมันไม่ใช่พี่โจแล้วยิ่งกว่านั้นคือเราใส่มีมีตอนตอนน่าจะเย็นไม่กี่วันที่เราแบบปกติจะใส่ขาวทั้งบนทั้งล่างวันนั้นอ่ะเรามีใส่กางเกงลายลายกระต่ายเอ่อเพื่อที่แบบเหมือนเหมือนมันซักอยู่อ่ะก็เลยใส่กางเกงลายกระต่ายสีชมพูหรืออะไรไปไปปฏิบัติธรรมมีคุณป้าคนนึงเดินมาแล้วบอกว่าเนี่ยป้าเห็นหนูใส่กางเกงเอ่อลายโดเรมอนสีฟ้าแล้วป้าก็เลยรู้สึกว่าแบบอ๋อป้าก็ใส่แบบนี้ได้ป้าไม่จำเป็นต้องใส่สุภาพทุกวันก็ได้สินะเราก็แบบ <laughs> หนูผิดหรือเปล่าคะเอ่ออ๋อโอเคค่ะคุณป้าเอ่อแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะเรามีกางเกงลายโดเรมอนสีฟ้าไหมอะไรเงี้ยเราก็มานั่งเกาหัวแล้วเราก็มานั่งกลับไปดูในในที่พักเราอะไรเงี้ยอ๋อมันเป็นกางเกงลายกระต่ายสีชมพู คือสิ่งที่มันที่ที่มินคิดได้ก็คือว่าคนจะเห็นในสิ่งที่เขาอยากเห็นแล้วสิ่งที่มันเป็นจริงมันอาจจะไม่ใช่เลยก็ได้อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็น closure เป็นแบบเป็นปิดบัตรปากแผลมินเลยอะว่าแบบต่อไปนี้คุณไม่ต้องกังวลหรือกังวลใครจะคิดอะไรกับเรามากได้แล้วเพราะว่าเขาไม่มีทางเข้าใจถูก <laughs> แต่คนที่เป็นคนของเราแหละที่แบบเขาอยู่ในคนที่รักเราคนที่รู้จักเราจริงๆอ่ะเขาจะไม่มีวันเข้าใจเราผิดนั่นคือสิ่งที่ change mindset มินเลย
ความสุขของมิ้นท์ในวันนี้คืออะไร
ความสุขของมิ้นคือได้ตื่นมาทำธุรกิจที่เรารักและเรามีความเชี่ยวชาญได้ทำงานกับทีมงานที่เรารักแล้วเรารู้สึกว่าเราจะโตไปกับเขาเขาโตไปกับเราได้มีเวลากินชา ดีๆ กาแฟดีๆกับแล้วก็แบบได้กินขนม เพราะเป็นคนชอบขนมหวานมากเลยกินเค้กกิน pastry กินอะไรที่เรารู้สึกแบบว่า healing จิตใจ แล้วทำให้เราแบบว่าตาเป็นประกาย รวมไปถึงแบบได้เล่นกับได้มีเวลาเล่นกับลูกๆ เพราะมิ้นเป็นคุณแม่ลูกสามใช่ไหมคะ ก็จะมีความรู้สึกว่าเออพวกเนี้ยมันคือเวลาที่เราต้องแบบ treasure มีคุณค่า ได้กินข้าวกับคนที่เรารักครอบครัวเราอะไรเงี้ย พวกเนี้ยมันกลายเป็นความสุขง่ายๆ แบบ simple ไม่ได้เป็นความสุขที่แบบต้องมีความสำเร็จใหญ่โตมาคล้องคอเราอะไรเงี้ย มันเป็นความสุขที่แบบเออเราลืมตามาแล้ว เรามีประโยชน์กับโลกนี้อยู่ เรามีประโยชน์กับบริษัท มีประโยชน์กับสังคม มีประโยชน์กับผู้อื่นอยู่ นั่นคือความสุขของมิ้นในทุกวัน
มิ้นท์ก็เป็นคุณแม่ลูกสามเป็นเจ้าของกิจการ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเป็น solo entrepreneur สร้างกิจการขึ้นมา เรา balance ระหว่างความเป็นคุณแม่และความเป็น entrepreneur ยังไงในปัจจุบัน
ต้องบอกว่าคนจะชอบใช้คำว่า work life balance อะไรเงี้ย ซึ่งก็จะเอาขีดจำกัด ข้อจำกัด แล้วก็คำจำกัดความอะไปเทียบกับคนอื่นตลอดเวลา มิ้นเคยพูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าแบบมิ้นหยุดแล้วที่จะไปเทียบกับใคร work life balance ของมิ้นคือการที่มิ้นมีเวลาทำงานเต็มที่ มิ้นมีเวลาทำพิซซ่าทำบราวนี่ทำแพนเค้กกับลูกเต็มที่ มิ้นมีเวลาให้ให้กับตัวเองแบบได้ได้ทำงานที่เขาเรียกอะไรคะ ได้ได้มีโอกาสช่วยสังคมหรือว่า inspire คนอื่น หรือว่าได้กินอาหารที่มันมันมันมีความสุขกับใจและร่างกายอะไรได้ออกกำลังกาย อันเนี้ยเมื่อไหร่ที่มิ้นยังยิ้มได้กับ สามสี่ อย่างเนี้ยค่ะ มิ้นมองว่ามิ้น work life balance ในฐานะที่เป็นนักธุรกิจ ในฐานะที่เป็นคุณแม่ ในฐานะที่แบบต้องแบกรับภาระหลาย ๆ อย่างกับตัวเองอะไรเงี้ย เพราะมิ้นก็เป็นหัวหน้าครอบครัว ก็เลยรู้เลยว่าแบบสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่สอนเราว่าหยุดที่จะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะ ความสำเร็จกับคนอื่นเขาคือต้องยินดีกับเขา ความสำเร็จของเราในทุกวันก้าวเล็ก ๆ ก็ควรยินดีกับตัวเราเองด้วย มิ้นเจอเพื่อนผู้หญิงที่เป็น women entrepreneur ที่เป็นทั้งแม่ เป็นทั้งนักผู้บริหารหรือว่าเป็นคนที่รันบริษัทตัวเอง มิ้นจะมองหน้าเขาแล้วมิ้นพูดว่าวันนี้ภูมิใจในตัวเองแล้วหรือยัง มิ้นจะพูดคำนี้ตลอดเลย เพราะว่ามิ้นรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่มิ้นไม่เคยมีเหมือนกัน ดังนั้นวันหนึ่งที่มิ้นเริ่มมีแล้วอ่ะ มิ้นอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนรู้ว่าคุณต้องภูมิใจในตัวเองได้แล้ว ไม่ว่าวันนี้คุณแค่ช่วยคนแค่แบบหนึ่งคน หรือคุณช่วยคนเป็นแสนคนมันคือความภูมิใจที่มันเท่ากัน
ในเส้นทางของชีวิตก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย เป็น single mom มีลูกสามคนในปัจจุบัน
เป็นสิ่งที่มิ้น
ผ่าน
proud ค่ะ <laughs> คือ
อะไรนะ เป็นสิ่งที่มีรูปร่าง
คือเออขออนุญาตแบบพูดเพิ่มใน episode นี้นิดนึงตรงที่ว่าในสังคมอ่ะ คนจะชอบมองว่าการเป็น single mom อ่ะ มันเป็นสิ่งที่เอ่อมันมันมันสิ่งที่แบบถูกจัดอะเหมือนกัน คือคำว่าการเป็น single mom อะตอนแรกๆที่มิ้นเป็น single mom อะค่ะ มิ้นก็รู้สึกเหมือนกันว่าเออคนจะมองเรายังไงกับการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วบางคนคนก็ถามว่าเออเนี่ยถ้ามิ้นจะต้องมีแฟนใหม่อะไรเงี้ยแฟนเขาก็ต้องคิดเยอะหน่อยนะ เพราะว่ามิ้นมีลูกสามทำไมมันต้องคิดเยอะเออเพราะว่าถ้าคนที่ใช่มันจะไม่ยาก การที่เรามีลูกที่สามมันไม่ใช่ flaw มันไม่ใช่รอยขีดข่วน มันไม่ใช่เป็นรอยตำหนิ มันคือสิ่งที่คุณต้องภูมิใจที่ณปัจจุบันมิ้นยังเลี้ยงลูกสามคนได้ด้วยตัวมิ้นเอง เราเรามีสังคมที่มีความความสุขของเราได้ด้วยตัวเราเอง แล้วลูกก็มีความสุขได้ มิ้นก็ปรึกษากับทางแบบด็อกเตอร์ทางด้านแบบ psychology ด้าน child development นะคะ การแบบพัฒนาเด็กอ่ะเขาบอกว่าเด็กทุกคนณปัจจุบันหรืออดีตก็ตาม จริงต้องการแค่หนึ่งคนในการรักเขา และรักให้ได้มากที่สุด เพราะคนคนเรามันเป็นสัตว์สังคมแล้วต้องการความรักใช่ไหมคะ จะเห็นมันมันไม่จำเป็นต้องความรักเป็นร้อยคนก็ได้ แต่อย่างน้อยหนึ่งคนเด็กที่ถูกเกิดมาต้องถูกรัก ดังนั้นมิ้นมั่นใจว่าเอาอย่างน้อยมิ้นมีมิ้นมีหัวใจที่มิ้นรักลูกเต็มที่แล้ว ไหนจะพ่อแม่มิ้นไหนจะคนรอบข้างเขาไหนเขามีคนรักเป็นร้อยคนเป็นสิบคนอย่างเงี้ยพี่โจ ดังนั้นมิ้นจะต้องกังวลอะไรให้กับการที่จะเลี้ยงเขาเป็นคนที่ดีได้ ดังนั้นการที่เป็น single mom single dad คุณควรภูมิใจ มันมิ้นจะบอกตัวเองตลอดว่ามิ้นนิยามตัวเองว่าเป็น proud single mom เพราะมิ้นภูมิใจในการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวของมิ้น แล้วมิ้นก็อยากให้ทุกคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ทุกคนที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ภูมิใจกับมัน ยิ้มรับกับมัน เพราะมิ้นรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่สวยงาม
ถ้าความเฟลนั่งอยู่ข้างหน้ามิ้นท์นะตรงนี้
ค่ะ
มิ้นท์อยากจะบอกกับความเฟลว่า
มินคงไม่ขอบคุณความ fail
อืม
<laughs> เพราะว่าตอนนะเวลเวนที่ที่มินเจอความ fail อะมินไม่ขอบคุณมันพี่โจ คือมินรู้สึกแบบมินโกรธมินโมโหมินอะไรมั่งแต่มินให้อภัยความ fail มิน forgiveness มินแบบให้อภัยความ fail ที่มินเคย fail ว่าอภัยตัวเองนะ อภัยอภัยที่ตัวเองแพ้ อภัยที่ตัวเองแบบต้องถอย อภัยที่ตัวเองต้องแบบต้องต้องรู้สึกท้ออะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกแบบโอ๊ยพูดแล้วแบบน้ำตาคลอ <laughs> คือคือมันเป็นความรู้สึกที่แบบอยากบอกว่าแบบเออฉันให้อภัยความ fail ที่ผ่านมาของตัวเอง และฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้นกับตัวเองและผู้อื่น โดยที่แบบไม่ได้ไปพึ่งพาใครเป็นความสุขของตัวเราเองอะไรเงี้ยค่ะ rely ตอนตัวเราเอง แล้วก็ขอบคุณที่ที่แบบมิ้นสามารถให้อภัยความ fail ได้เออแล้วก็รู้สึกว่าเออฉันให้อภัยเธอแล้ว <laughs> แล้วก็ถ้าวันหนึ่งฉันต้องเจอความ fail นั้นอีก ฉันก็จะให้อภัยเธออีกอืมมิ้นตอนนี้เป็น ซี อี โอ แล้วก็ Co-founder TeC e-Business Center หรือ Thailand e-Business Center นะคะ แล้วก็เป็นนายกสมาคม e-Commerce แห่งประเทศไทย หรือสมาคมผู้ประกอบการอิเล็กทรอนิกส์ไทยค่ะ
ผมว่าข้อแรกเลยในชีวิตของคนเราเนี่ยเราก็จะต้องเผชิญความผิดพลาดตกหล่นความเฟลมากมายนับครั้งไม่ถ้วนคนแรกที่เราควรที่จะเรียนรู้ในการให้อภัยก่อนคือการให้อภัยตัวเองถ้าเราสามารถที่จะเรียนรู้ในการให้อภัยตัวเองได้อย่างถูกต้องแล้วเราก็จะสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไปให้กับคนอื่นๆได้และในหลายๆครั้งในชีวิตความเฟลที่เราเผชิญอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของเราเลยด้วยซ้ำอาจจะเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกอาจจะเป็นเรื่องของบุคคลคนอื่นที่เขาเข้ามากระทบเราแต่แน่นอนว่าเมื่อมันเกิดขึ้นกับชีวิตเราแล้วมันก็เป็นความรับผิดชอบของเราที่จะต้องทำให้ตัวเองนั้นได้ก้าวข้ามอุปสรรคในเหล่านั้นเพื่อทำให้เราได้ก้าวออกมาแล้วก็เติบโตขึ้นไปสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมที่จะเรียนรู้ในการให้อภัยตัวเองให้อภัยปัญหาต่างๆความเฟลต่างๆที่เข้ามาในชีวิตให้อภัยผู้อื่นที่อาจจะเข้ามาทำให้เราได้เจอสิ่งต่างๆเพื่อที่เราสุดท้ายแล้วเราจะได้ปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ก้าวต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งพะวง คิดมากหรือแม้กระทั่งหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นและทำให้เรามาเสียพลังไปกับเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆครับสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราสามารถที่จะควบคุมความคิดของเราได้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆก็แน่นอนว่าก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันครับและนี่ก็คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากคุณมิ้นท์ในวันนี้นะครับหลังจากที่ดูแล้วนะครับอยากให้เพื่อนๆแบ่งเวลามาสักนิดหนึ่งเพื่อลองทบทวนดูว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้คืออะไรมีเหตุการณ์ไหนในชีวิตของเราที่อาจจะคล้ายกับคนที่เราเพิ่งได้รับฟังบทสัมภาษณ์ของเขาไปอาจจะเป็นการทำให้เราตกผลึกอะไรบางอย่างในชีวิตเพิ่มเติมและอาจจะช่วยทำให้เราได้คลายปมบางอย่างที่มันอาจจะฝังอยู่ในใจของเราก็ได้นะครับยังไงก็รอติดตามกันนะครับว่าแขกรับเชิญในตอนหน้าคือใครรอติดตามกันไปพร้อมๆกันในตอนหน้าครับ